ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ไลฟ์สด ช่องครัวคุณต่อนะครับ วันนี้มีเมนูมาแนะนำครับ เป็นปลานิล ทอดกรอบๆ เป็นปลานิลสดๆจากคลอง เราหน้าบ้าน ยกยกยกยอได้นะครับ บรรยากาศเฟี้ยวเลย ผู้ชมครับลองหันมาให้สวัสดีครับก่อนครับ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะ ไลฟ์สดอยู่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะนี่คือ ตากล้องของเรานะครับ
ห้องเราให้เป็นไลฟ์สดมาก่อน
ใช่เราลองไลฟ์สดดูบ้างนะครับ นี่ปลากรอบปลาทอดกรอบของเรานะฮะ ปลานิลทอดกรอบ เมนู เป็นเมนูง่ายๆครับแต่อร่อยมากครับเมนูนี้ฮะ ไม่ติดกระทะด้วยนะ ดู ทอดแบบสวยๆเลยไม่ติดกระทะนี่ดูกรอบๆแน่นอน รับประกันเลยว่ากรอบถ้าไฟอ่อนๆนะฮะ ทอดปลานี่คืออย่าใช้ไฟแรงต้อง กลางๆอ่อนๆกลางๆเนี่ยได้อยู่ นี่ก็ใช้เตาถ่านนะครับเตาถ่านสีเขียวของเรา ที่ถอยมาใหม่เลย ที่ใช้เป็นงานที่2เองนะครับเนี่ย เตาสีเขียวจอมสีเขียวเลยนะ สีเขียวเหนียวซับ ใช่ป่ะ เขียวเหนียวซับ เหนียวปลา มาทอดเลยเขียวเหนียวซับ ง่ายๆครับเมนูง่ายๆบ้านๆนะครับ แต่อร่อยเมนูนี้ผมชอบมากเลยปลาทอดเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากมายนะแค่กับน้ำปลาเนี่ยคลุกน้ำปลาเนี่ย ข้าวร้อนๆเนี่ยโอ้โห เมนูสวรรค์เลย แล้วปลาน้ำจืดนี่คือเขา กินแล้วดีด้วยไม่ค่อยมี โรคภัย อะไรมากมายปลาเก็ด แต่ปลาหนังเนี่ยปลาหนังพวกปลาน้ำจืดที่เป็นหนัง ปลาดุกอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยดีครับ แต่ถ้าเป็นปลาเก็ดน้ำจืดดีมากนะครับ ไขมันไม่ค่อยมีแต่ว่าตอนนี้คือเราทอดเนี่ยมันอาจจะมีไขมันบ้างแต่ว่า มันก็แล้วแต่คนจะชอบครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ท่านนี้เข้ามาชมนะครับ ช่องบ้านๆนะครับเป็นเมนูบ้านๆเป็นการแนะนำทำอาหารแบบ ชิลๆนะครับ ทอดปลา ทอดปลาริมคลองที่เดิมนะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดี มีต้นไม้เยอะแยะเลย คลองยอหาปลาได้ แต่ตรงนี้ลมเย็นครับตรงนี้ลมเย็น ตรงนี้ลมจะพัดตลอดทั้งวันนะไม่ร้อนเพราะต้นไม้ค่อนข้างเยอะอยู่ พอสมควร มีต้นไผ่อะไรข้างหลังเต็มเลย ต้นมะขาม ตรงนี้เย็น แต่ถ้าในบ้านร้อนมากเลย ในบ้านนี่ถึงขั้นต้องเปิดแอร์เลยนะอยู่ไม่ได้ ร้อนเกิน ก็ต้องหาที่ร่มๆมาครับอยู่ เปิดแอร์มากก็ไม่ได้เปลืองไฟอีก ค่าไฟก็ค่อนข้างแพงอยู่ ก็ต้องหาที่ที่สามารถ อยู่ได้ เดี๋ยวเผื่อฝนใกล้จะฝนตกแล้ว ฝนตกก็น่าจะดีขึ้น ก็น่าจะดับความร้อนได้ระดับหนึ่ง นะครับ เอ้ย ต้องประหยัดลง เรื่องการทำอาหาร การทำกับข้าวการซื้อก็ต้องประหยัดลง ก็ต้องกินพวกเนี้ยฮะ อะไรที่หากินได้ง่ายๆก็ ปลา ในคลอง หอยเชอรี่หอยขม กุ้ง ฝอยได้หมดกินหมด อะไรกินได้กินไปก่อนครับเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องประหยัดจริงๆอะ เป็นยุคที่แบบว่าข้าวยากหมากแพงจริงๆนะทองบาทละ40,000 กว่านี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว น้ำมันลิตรละ เบนซินเกือบ40 บาท ถ้าไม่ประหยัดนี่อยู่ไม่ได้นะบอกเลยนะ อะไรที่ประหยัดได้ต้องประหยัดนะตรงนี้ ที่ อันนี้โชคดีอย่างนะที่อยู่ติดคลองครับ อยู่ติดบ้านอยู่ติดคลองอ่ะ มันคือ ไม่อดตายอ่ะถ้าเกิดเรารู้จักหาปลาหาอะไรกินนะถ้ากินได้นะแต่จริงปลาเนี่ย เราน่าจะกินได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเนื้อเขาสะอาดแล้วก็ ไม่ค่อยมีไขมันและอย่างไม่มีสารเคมีเลยด้วยนะปลาน้ำจืด ธรรมชาติเนี่ยคือดีสุดแล้ว นะครับ เนี่ยฮะชิวๆริมคลอง สบายๆฮะมีโต๊ะมีอะไรนั่ง เย็นๆก็นั่งเล่นได้ แล้วก็ต้นไม้นี่ก็ต้องปลูกไว้เยอะมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้องปลูกไว้ครบเลย เพราะว่าเราจะต้องไม่ต้อง ไปซื้อ ตลาด ออกไปซื้อก็เสียเวลาเสียค่าน้ำมันเสีย หลายอย่าง แต่บางทีก็อุดหนุนเขาบ้างก็ดีเหมือนกัน นานๆไปซื้อกันนะ ร้านค้าถ้าไม่มีคนซื้อเลยก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับเดี๋ยวเราจะกลับปลาก่อนนะ ดูว่าติดกระทะหรือเปล่านะ สวยงามเลยเห็นไหม นี่ การทอดปลาด้วยกระทะที่เป็นกระทะเหล็กนะฮะ ไม่ยาก ไม่ยุ่งยากครับ ใครส่งดาวใครส่งรูปใจให้หน่อย ขอบคุณมากครับสำหรับหัวใจครับ เป็นกำลังใจให้ครับผมมากครับดีมากเลยน่ารักจริง <coughs> นานจะไลฟ์สดนะฮะต่อจากนี้ก็คงต้องเริ่มไลฟ์สดแล้วเพราะว่าช่องไม่เคยไลฟ์สดเลยนะฮะ มีแต่ทำคลิปกับคลิปสั้น ก็ต้องทำYouTube ก็ส่งมาให้เราทำ เป็นไลฟ์สดบ้าง เพราะว่า มันเป็นเกณฑ์ของเขาอ่ะเขาต้องให้เราทำ มันต้องครบทั้ง3อย่างอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มทำนะเริ่มไลฟ์สดบ้างต่อไปนี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดทำอะไรผิด ไม่ถูกใจหรือขัดใจ <laughs> ไม่ถูกใจก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะช่องเราเป็นช่องแบบอาหารบ้านๆเป็นช่องแบบ ครัวสไตล์แบบริมคลองชิลๆอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายครับต้องขออภัยจริงๆจะมีพวก บางอย่างที่เป็นเมนู ปลาอย่างเงี้ยอ่ะบางคนเขาแบบ ซีเรียสเรื่อง การฆ่าสัตว์อะไรพวกนี้แต่ที่เรา ต้องขออภัยในจุดนั้นด้วยมันคืออาหารนะครับมันคืออาหาร บางคนเขา แอนตี้ ทำไมไม่ซื้อกินอะไรเงี้ย ที่ทำมาแล้ว สำเร็จรูปอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเราซื้อทุกอย่างมันก็ไม่ไหว เพราะเรามันบ้านอยู่ติดตรงนี้มันต้องกินได้ต้องทำได้แล้วมันก็จะประหยัดไปได้ด้วยเยอะเลย การประหยัดเป็นสิ่งที่ดีครับ ใช้คำนี้ฮะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับ แย่ เดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆ ว่าปลาตัวนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าน่าจะสวยงามนะ จากทรงนั้น ไปทอดให้กรอบเลยครับ กรอบเลยเอากรอบเลย นี่เป็นตัวนี้กรอบเลยเนี่ย อาจารย์ของเราเนี่ยกรอบเกลียว นี่กรอบแล้ว ยอด ก็มีเด็กคนหนึ่งฮะกำลังนั่ง ทำต้นไม้อยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ก็สอนให้ลูกรู้จักกับธรรมชาติด้วยครับ ให้เขาพยายามรู้จักปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้พี่จอมรดน้ำต้นไม้ยัง รดน้ำต้นไม้ยังครับ รอสัก4 โมง 5 โมง 5 โมงค่อยรด เพราะตอนนี้ยังร้อนอยู่ อันดับแรกครับคือเราต้องสอนให้เขารู้จัก อยู่กับธรรมชาติเพราะว่าต่อไปอ่ะยังไงเขาต้องอยู่จุดนี้อยู่แล้วเพราะว่า บ้านอยู่ริมคลองยังไงเขาต้อง ปลูกต้นไม้เป็นต้องรู้จัก รดน้ำต้นไม้ ต้นไม้มันปลูกได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รดน้ำต้นไม้เนี่ยถ้าไม่รดน้ำไม่คอยดูแลตายครับไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นการปลูกก็ต้อง ดูแลเขา ต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกัน ถ้าเราดูแลเขาเขาก็จะ เนี่ยจะงดงาม จะเป็นต้นใหญ่ให้เรา ได้พักพิงได้สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็มีลูกมีอะไรให้เรากิน อร่อย ไม่ต้องซื้อนะครับ มันก็มีประโยชน์ สิ่งที่ดีอ่ะ เด็กก็จะได้ซึมซับตรงนี้ต่อไปเขาก็จะ อยู่กับธรรมชาติได้ นะครับ เรามาดูทอดปลากัน อันนี้ก็น่าจะได้ใกล้แล้วล่ะ อันนี้คือกรอบๆเลยนะกรอบ โอ้นี่คลุกข้าวอร่อยมากเลย นี่โอ้โหสวยงามไหม แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผมเมนูง่ายๆบ้านๆ ขอให้ได้ทานก็อร่อยแล้วนะครับ สุดยอดเมนู ครับ เดี๋ยวไงขอปิดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้แบตหมดครับต้องขออนุญาตไปชาร์จแบตก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับผม ครับ